หญิงสาวคนหนึ่งได้รับความช่วยเหลือจากชายชราที่ไม่รู้จัก เพื่อเป็นการตอบแทนเธอจึงตกลงทำตามคำขอให้ดูแลลูกชายและหลานชายของเขาเป็นเวลา 6 ปี พร้อมกับเงื่อนไขบางอย่าง แต่การชดใช้หนี้ชีวิตครั้งนี้กลับทำให้เธอจมดิ่งอยู่กับความเสียใจไปตลอดกาล
ดูต่อจนจบตอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกลิงก์ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ
ชายหนุ่มที่เธอต้องดูแลกลับไม่เคยเห็นค่าของเธอเลย ตอนที่เขานั่งดื่มกับเพื่อนไฟแช็กหล่นลงสระน้ำ ตอนอากาศหนาวๆเขากลับใช้ให้เธอลงไปเก็บ แล้วนั่งหัวเราะขำเห็นเธอเป็นแค่ตัวตลก เรื่องราวต้องย้อนกลับไปในตอนแรก เขาเคยยกนางเป็นภรรยา แต่พอรักเก่ากลับมาเขาก็เริ่มตีตัวออกห่าง แถมให้หญิงอื่นเข้ามาอยู่ในบ้าน ส่วนนางถูกไล่ไปอยู่เรือนรับใช้ เหมือนถูกลดสถานะจนหมดศักดิ์ศรี นางอดทนมาตลอดทั้งถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายจากหญิงสาวอีกคน และชายหนุ่มก็เชื่อฟังทุกอย่างโดยไม่เคยปกป้องเธอเลย จนตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง 5 วันที่เธอจะได้เป็นอิสระจากคำสัญญานั้น แม้แต่ในงานเลี้ยงวันเกิดก็ยังไม่เว้น เธอยังคงถูกกลั่นแกล้งและทำร้ายต่อหน้าทุกคน ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิด อีกฝ่ายกลับทำเป็นสำออยเหมือนถูกกระทำเพื่อให้นางโดนลงโทษ และตอนนี้เหลืออีกเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นที่เธอจะเป็นอิสระ หลังจากนั้นนางเริ่มต้นชีวิตใหม่และได้พบกับความรักครั้งใหม่ที่ดี แต่เรื่องราวมันไม่ง่ายแบบนั้น เพราะชายหนุ่มที่เธอเคยดูแลมาตลอด 6 ปี กลับมาหาและต้องการเธอคืน สุดท้ายแล้วนางจะเลือกทางไหนระหว่างล้างแค้นหรือให้อภัย ไปติดตามได้ที่ดราม่าบ็อกซ์ชื่อเรื่องพักรักที่ใจเธอ